เธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง
หลายคนบางทีเห็นมีอาจจะมีคำถามว่าโอ้โหอายุประมาณนี้แล้วเนี่ยทำไมยังดูสดใส ดูสดชื่นคือคุยกับเด็กรุ่นไหนรุ่นไหนมีคุยได้หมด
ค่ะ
บางคนค่ะมีค่ะอายุ 60 คิดว่าโอ๊ยตัวเองแก่แล้วถอดใจดีกว่าทำยังไงให้มันสดชื่นตลอด
คนคิดอย่างนั้นนะคิดผิดใช่ไหมคะจะอายุอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ใจนะคะเราจะต้องทำชีวิตให้สดใส ถ้าไปง้อยมันก็มีโรคภัยมานะใช่ไหมอย่างอยู่กับลูกหลานเหมือนกันอ่ะอย่าไปจับผิดเขามากนักไปปล่อยวางซะบ้างนะไม่งั้นอ๋อไม่งั้นเด็กหนีเราอ่ะใช่ไหมฮะไปคุยจุกจิกอะไรต่ออะไรเนี่ยตามเขาคอยดูเขาห่างๆสมัยนี้มีโลกส่วนตัวกันเยอะ
ปล่อยวาง
เล่นโทรศัพท์
จะเล่นติดอันนี้ละ
จะไม่ได้มีสังคมเนาะไม่ได้มานั่งพูดคุยกัน
เราต้อง บางทีสาเหตุที่เราจะมาเล่นบ้างเนี่ย เอ๊ะเขาไปไหนกันนะ วันนี้มีงานที่โน่นนะ วันนี้คนนั้นเสีย มีงานศพเดี๋ยวไปเอ๊ะไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ไม่รู้ อ๋อเขาผ่านกันทางไลน์เราต้องกลับมาเล่นบ้าง
มี
เล่นบ้าง
มีอะไรบ้าง
ก็เล่นไลน์เล่น Facebook โอ้โหอินสตาแกรมอะไรหมดทุกอย่าง แล้วอะไรอ่ะสกายเล่นหมดอะ
แต่เห็นบอกว่ามีก็มีผ่าตัดนู่นเปลี่ยน
พอมาถึงตรงวัยนี้แหละทุกอย่างมากองแล้วปวดหลังยืนก็ไม่ได้นานก็ไปโรงพยาบาล ไปเอ็กซเรย์ไปทำMRI แล้วก็ปรากฏว่าหลังเนี่ยมีปัญหากระดูกมันทรุด ก็ต้องเข้าไปผ่าตัด
หรอ
ค่ะผ่าตัดไม่พอไปนานๆก็เอ๊ะชักก็ไม่ค่อยดีละขาเข่ามาอีกแล้ว
ผ่า
เข่ามา
ค่อยเป็น
แล้วสองเข่า
ตาล่ะมีตา
ตาทำแล้วเลทำแล้วตอนนี้ดูเล่น Facebook ไม่ต้องใส่แว่น
ไส้ติ่งก็แตกมาแล้วไส้ติ่งแตกมาแล้วผ่ามันลูกไหมมันลูกมด
ถ่ายหมดแล้ว
ผ่าหมดแล้ว
ในตัวเนี้ยเหลือแต่คอ
แต่เห็นบอกว่าพอไปผ่าเสร็จยังไม่ทันนะยังนั่งวีลแชร์อยู่นะ ไปตะลุยเที่ยวต่อเลยนะคะ
ต่อก็ไปอเมริกาเลยเพราะว่าจากสุวรรณภูมิมันเดินไกลก็ขอวีลแชร์เขาพอวีลแชร์ปุ๊บมันไปต่ออเมริกาเลยอเมริกาเขาพอออกไปจากเครื่องบิน
เขาก็เอาวีลแชร์รับ
มารับตอนนี้เลยโหคนเยอะแหมปลิวเลยไป
ติดเลยติดวีลแชร์
ก่อน
ไปเที่ยวอเมริกาไปเที่ยวสวนสนุกเหรอ
ไปเที่ยวสวนสนุกเขาอะไรเนี่ยเวียงอะไรเนี่ยเก่งหลังไหมนะ
วันนี้ยังเล่นอยู่เหรอ
โอ้
หนูยังไม่กล้าเล่นเลย
ไปหมด
หวาดเสียวหวาดเสียวเหรอคะก็เล่นได้เหรอ
ขึ้นอะไรนะที่มันห้อยๆที่จะขึ้นสกีกันก็นั่ง
ไม่กลัวความสูงเลย
ทำอะไรทำ
ไม่กลัวเหรอไม่กลัว
ก็เขาเล่นกันอะแล้วเราไม่เรายืนรอไหมล่ะ
เขาบอกว่ามีขับรถเองด้วย
ตอนนี้ขับเองอยู่เลยเหรอ
ขับเองอยู่ค่ะ
เหงามีขับรถคนเดียว
โอ้โหแม่มีเพลงไงมีเพลงแล้วก็เห็นเลขรถก็บวกไปเลย ลับสมอง
เคยมีไปหลงบ้างไหมอะไรไปคนเดียวด้วยอ่ะ
สถิติตัวเองนี่หลงตลอดน้ำมันต้องเต็มถังไว้เตรียมหลง
มีอยากจะฝากบอกอะไรกับผู้สูงอายุที่หลายคนเขาแบบหมดไฟแล้วว่าเหงาหงอยซึมเศร้าบ้างไง
อย่าไปเหงา
สงสารบางคนอ่ะ
โอ้อยู่ให้สุขสิคะซึม
วันนี้คุณเห็นนั่งที่นี่นะจ๊ะอีกวันหนูอยู่หนองคายจ้ะนั่งอยู่แล้วก็ลุกขึ้นเต้นบนเวทีฉันเห็นจะตกใจจ้ะยังเต้นอยู่เลย
เต้นอยู่เลย
เป็นโรคฟังเพลงไม่ได้แต่เมื่อกี้นี้มีฟ้อง
อย่างนี้ผู้สูงอายุทั้งหลายค่ะถ้าไม่อยากซึมเศร้าหรือว่าโลกของเรามันดูเหงาเกินไปดูหนังดูละครดูโขนเดี๋ยวนี้มีกิจกรรมของผู้สูงอายุเยอะ
ออกไปข้างนอกบ้าง
แต่บางคนก็อยากอยู่แต่บ้านนะคะ
ไม่ดีอ่ะ ออกไปเถอะค่ะออกไปหาความสุขไปคุยไปบ้านนี้บ้างบ้านนี้บ้างบ้านนี้เบื่อไปบ้านนี้ ใช่ไหมหลากหลายอย่าไปซ้ำเดี๋ยวก็เบื่อเรา
นี้นะอยู่วงการมานานเกือบ60 ปีแล้วแถมมีแต่คนรักคนชื่นชมตลอดเวลาเลยพวกเราก็อาจจะอยู่ถึง60 บ้างก็เลยอยากจะขอเคล็ดลับว่ามี
ถามฉันสักนิดไหม อายุถ้าน้องอยู่พี่ก็จะอยู่ด้วยพี่ก็จะอยู่ด้วย
ไม่ยากเลยค่ะเราถือความจริงใจต่อกันใช่ไหมฮะเวลาเราไปที่กองถ่ายเนี่ยเราก็นึกว่าเราทานข้าวหม้อเดียวกันเนี่ยคนนี้ก็ลูกหลานอะไรเวลาแสดงละครเราก็อะไรไม่ถูกต้องก็สอนและมีถือว่าเราไปกองถ่ายเนี่ยหนึ่งเราต้องตรงเวลา นะคะเพื่อไม่สร้างปัญหาให้กับกองเขาและอย่างเราก็ต้องเคารพครูบาอาจารย์ผู้กำกับก็เหมือนครูบาอาจารย์ผู้จัดก็เหมือนกันเขาไม่เลือกเราล่ะ มันหลายๆอย่างค่ะอย่าไปทะนงว่าเราเนี่ยเป็นนักแสดงแล้วจะต้องใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่เรามาตรงนี้เรามาสร้างอาชีพให้ตัวเองเรามีกินมีใช้มีความเป็นอยู่ที่ดีครอบครัวดีก็อยู่ตรงนี้เราต้องเคารพตรงนี้รักตรงนี้
มีเป็นคนที่เรียกว่ามีเมตตากับทุกๆคนนะเท่าที่แบบว่าหนูได้สัมผัสกับมีนะบางทีแบบยังไม่รู้จักมีนะกลัวก่อนนะเพราะว่าเราก็เห็นไหมรัศมีออร่าของมีเนี่ยบอกว่าโอ้ยเห็นแล้วเกรงอะเกรงแต่ไม่เลยผิดคาดมากเลยเมตตาน่ารักมากๆเลยไม่แปลกใจเลยว่ารุ่นเก่าจนมาถึงรุ่นนี้มีแต่คนรักหมีนี่เรื่องจริงประจักษ์เลย
ก็อบอุ่นนะคะ
จริงๆมีน่ารักมากๆ
เด็กๆเขาก็รักนะคะไม่ว่าจะหนูทุกคนเนี่ยก็รักมีทุกคนไปที่ไหนไปเวลาทำงานถึงได้อยากทำงานไงมันอบอุ่นอยู่บ้านหงอยมากองถ่ายโอ้โหมีแต่คนเอาใจ มีความสุข
ทุกวันนี้มิยังทำงานนะคุณผู้ชมค่ะไปทำงาน7 วันนี่มิได้พักกี่วันคะ
ก็ตอนนี้ยังพักอยู่พอปีหน้าเนี่ยค่ะงานเริ่มทำงานแล้วค่ะเริ่ม
หน้างาน
เดี๋ยวขอไปอินเดียก่อน
นี่ไปเที่ยวก่อน
ไป
ทำบุญ
ไปสนุกไปทำบุญไปเที่ยวทัวร์ต่างประเทศไปไหนต่อไหนมีไม่เคยพลาดเลยมันเลยทำให้ชีวิตแบบโลกมันเปิดอยู่ตลอด
ตลอดโลกมีสีสันตลอด
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะมีนะคะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะช่วงนี้ใกล้จะลอยกระทงอีกต่างหากทุกปีมีลอยกระทงไหมคะ
ก็ตอนนี้ไปใหม่ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เมื่อก่อนยังลอยใช่คนเยอะ
คนเยอะเหลือเกินค่ะเมื่อก่อนนี้ยังไปลอย
ส่วนคุณผู้ชมที่ยังหาสถานที่ในการลอยกระทงวันนี้ไม่ทันแนะนำให้ค่ะมนต์เสน่ห์แห่งสายนาทีสืบสานประเพณีลอยกระทงซึ่งจัดที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ค่ะอยากจะชวนคุณผู้ชมไปงานนี้กัน
ค่ะ
เขาบอกในงานจะมีซีฟู้ดบาร์บีคิวนะคะโอ้โหหลากหลายชนิดแล้วก็บุฟเฟ่นานาชาติเลยนะคะแบบนี้ต้องชวนครอบครัวไปกันแล้วล่ะเพราะของกินเยอะมาก
ใช่ นอกจากอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ ยังมีโชว์การแสดงนาฏลีลาร่วมสมัยสุดอลังการด้วยนะคะ แล้วก็บทเพลงไพเราะจากวงดนตรีชื่อดังนะคะ ก็มาร่วมบรรเลงในงานให้สนุกสนานด้วย
ค่ะ
ค่ะเรียกว่างานนี้นะคะมีครบเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งลอยกระทงนะคะแล้วก็รับประทานอาหารอร่อยๆนะคะแล้วก็แถมได้ชมดนตรีเพราะๆนะคะดูศิลปะสวยๆนะคะใครสนใจไปกันได้นะคะแต่ว่าแนะนำนะคะว่าไปเป็นคู่ดีกว่าค่ะเพราะโรแมนติกมาก
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาละค่ะขออนุญาตนะคะ
ไปไหนคะวันนี้เราจะลาคุณผู้ชมด้วย
ลอยในอ่างเหรอคะ
การลอยกระทงกันนะคะเอามา
ต้องอธิษฐานด้วยนะคะ
ลอยใน
จริงๆต้องอธิษฐานด้วย
อธิษฐานด้วยแล้วก็ขอโทษแม่พระคงคา
นะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
พอเราใช้อะไรน้ำเข้าไปเนี่ยนะคะทั้ง
ต้องขอโทษแม่พระคงคา
ใช่ค่ะ
ปีทั้งชาติเนี่ยเราก็ขอขมาซะ
ขอขมาพระแม่คงคานั่นเองนะคะสำหรับการลอยกระทงวันนี้เราลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพลอยกระทงนะคะแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่
นะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะในสมาคมเมียจ๋านะคะทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันจะอธิษฐาน
แหมจะร้องเพลง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
โพลิพัทจัดให้